ทุกคนข่าวนี้กำลังถูกพูดถึงทั่วโซเชียลนะคะ เพราะมันสะท้อนพลังของการลงมือทำแบบจริงใจสุดๆ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจเพื่อช่วยผู้ประสบอุทกภัยด้วยพระองค์เอง ไม่ใช่แค่เสด็จไปให้กำลังใจ แต่ทรงร่วมบรรจุถุงยังชีพทุกขั้นตอนด้วยพระหัตถ์ตั้งแต่คัดแยกของ ตรวจความเรียบร้อย ไปจนถึงควบคุมคุณภาพทุกชิ้นให้ดีที่สุดก่อนจะส่งต่อให้ประชาชน และที่น่าประทับใจคือ เบื้องหลังพระองค์มีทีมที่ทุ่มเทสุดหัวใจ ทั้งกำลังพล พลมสองรอ หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ มพันสองเก้ารอ มหนึ่งพันหนึ่งรอ กองเรือชกหกสี่สอง รวมถึงทีมงานแบรนด์สิริวัณณวรีทุกคน มารวมพลังทำงานแบบไม่หยุดพัก เพื่อให้ความช่วยเหลือไปถึงมือผู้ประสบภัยเร็วที่สุด เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ภาพความงดงาม แต่ยังสะท้อนว่าการช่วยเหลือสังคมมันเริ่มจากการลุกขึ้นทำด้วยหัวใจ และยิ่งในช่วงที่ประเทศต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจและท่องเที่ยว ภาพความร่วมแรงร่วมใจแบบนี้คือกำลังใจสำคัญที่ทำให้สังคมเชื่อมั่นว่าเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกัน